สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรายินดีต้อนรับสู่ช่องของ Annop Sa-ngachart นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมือถือระบบ Android โทรออกได้แต่ไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เนื่องจากการใช้ข้อมูลเต็มนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ ขั้นตอนถัดไปเรามาที่การเชื่อมต่อ ขั้นตอนถัดไปเรามาที่การใช้ข้อมูลนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราสามารถดูค่าจากด้านบนได้นะครับว่าเราตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่ เสร็จแล้วเรามากดที่การใช้ข้อมูลมือถือ รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ อืมครับ เสร็จแล้วเรากดที่ฟันเฟืองอยู่ด้านขวามุมบนนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่การเตือนข้อมูล เราก็ใส่จำนวนที่เรากำหนดไปนะครับ แล้วอันนี้ในกรณีผมจะใส่ที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วกดการ กดกดว่ากำหนดนะครับ อ่า มันก็จะโชว์เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ อืม แล้วก็ถ้าเราไม่ตั้งค่าเราสามารถกดการตั้งค่าเตือนข้อมูล เราสามารถกดปิดได้นะครับ มันก็จะโชว์ปิดไปเลย อ่า ครับ พอถ้าเรากดปิดปุ๊บ การเตือนข้อมูลมันก็จะได้กลับไปที่ค่าเดิม ซึ่งในกรณีเราจะใส่เป็น ยี่สิบ ใหม่นะครับ ยี่สิบ กิกะไบต์ เราต้องดูด้วยว่าตัวหลังเป็นตัว จี บี นะครับ เป็นค่า กิกะไบต์ เราก็กดกำหนดครับ กลับไปที่หน้าเดิม เราจะเห็นว่าณตอนนี้ข้อมูลที่เราตั้งค่าไว้การใช้ข้อมูลสูงสุดได้ที่ ยี่สิบ กิกะไบต์แล้วนะครับ ซึ่งมันมากกว่าเดิมจาก สอง จิกที่เราเคยตั้งไว้ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเราก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Annop Sa-ngachart ด้วยนะครับ ถ้าผมมีคลิปดีๆคราวหน้าจะมานำเสนอใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ